รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิดหีบทองคำ กับการแข่งขันร้องเพลงนะครับของสองทีมประจำสัปดาห์นี้นั่นก็คือทีมสุวรรณดีและทีมโอป้า
กลับเข้าสู่การแข่งขันร้องเพลงแบบยกทีมเพื่อชิงหีบทองคำสัปดาห์นี้ยังอยู่กับ2ทีมสุดฮาโอป้าและสุวรรณดีหลังจากเมื่อวานนี้ทีมสุวรรณดีคว้าชัยชนะและขึ้นนำไปได้ก่อน6-4 หีบวันนี้การแข่งขันจะเป็นเช่นไรยังไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือฮาแน่นอน
และก่อนทำการแข่งขันร้องเพลงแน่นอนครับเราเข้าสู่เกมแจ้งเกิดกันก่อนเลย
เกมแจ้งเกิดของเราในวันนี้คือเกมอ่านปากกรรมการโดยมีกติกาง่ายๆก่อนอื่นคือเลือกกรรมการที่ถูกใจจากนั้นต้องอ่านปากว่ากรรมการพูดชื่อเพลงลูกทุ่งเพลงอะไรใครตอบผิดหรือเกินเวลาชัยชนะจะเป็นของฝ่ายตรงข้ามทันที
วันนี้ต้องมาเลือกกันแล้วครับว่า ใครจะเป็นตัวแทนของทีมโอป้าครับส่งใครครับ
ผมเบิร์ดเดย์ครับ
มาเลยเบิร์ธเดย์มายืนข้างๆพี่เลย สุวรรณดีครับส่งใครมาแข่งครับ
ผมเอา10 ล้อไปบัมจักรยานเลยครับ
มาเลย วันนี้โอป้าจะได้เล่นก่อนเบิร์ธเดย์ครับเบิร์ธเดย์จะให้ใครใบ้เป็นคนแรกครับ
สำหรับผมนี่ต้องไอดอลผมเลยพี่เอชายาครับผม
โอ้โห พร้อมนะครับคุณเอ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วคำใบ้แรกครับ
แฟนเก็บครับ
ถูกต้องครับ ต่อไปเบาหวิวเบาหวิวมีสิทธิ์เลือก
ขอเลือกคนที่สวยที่สุดอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะบ้าเหรอตำแหน่งนั้นน่ะมันของฉันอย่าของฉันอย่า
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
วอนพ่อตากสินค่ะ
ถูกด้วยครับ วอนพ่อตากสินนะครับ
เก่งมาก
อ้าวกลับมาที่เบิร์ธเดย์เบิร์ธเดย์เลือกใครบ้างครับ
ขอเป็นคนที่สวยที่สุดเหมือนกันครับ พี่ตั๊กครับผม
พี่ตั๊กครับพร้อมนะครับ10 วินาที เริ่มครับ อีกครับ
เห็นแต่ฟันเหลืองๆผมมองอะไรไม่รู้เรื่องเลย
หมดเวลา เพลงอะไร เอามาเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
อ่ะนะ
ดูเอามาหันตรงนี้เลยหันนี่ใกล้ๆเลย
ไม่ธรรมดา
น่าเสียดายจริงๆถ้ามีเวลามากกว่านี้เบิร์ธเดย์อาจตอบทันก็เป็นได้นะครับเนี่ยแต่ตอนนี้ทำให้เบาหวิวจากทีมสุวรรณดีเป็นฝ่ายชนะมีสิทธิ์เลือกผู้เข้าแข่งขันก่อน
คราวนี้สุวรรณดีชนะก็เลือกผู้แข่งขันในทีมของตัวเองได้เลยครับจะให้ใครร้องดี
ให้น้องตั๊กแตนค่ะ
ตั๊กแตนตัวน้อยของเรานะครับตั๊กแตนเลือกเป็นตัวแทนแล้วเลือกผู้เข้าแข่งขันเหลืออีก3คนทางด้านโน้น
เลือกพี่ คิวซี่แล้วกันค่ะ
นี่
สู้เขานะเมียนะสู้เขานะเมียนะ
โอเคตั๊กแตนจะร้องเพลงอะไรครับ
ชอบคนมีตังค่ะ
ชอบคนมีตัง คิวซี่ล่ะคะ
หัวอกพ่อสื่อค่ะ ฉันไม่รู้หรอกนะฉันเด็ดฉันบอกก่อนเลยเลือกผิดคนหรือเปล่า
อย่าพูดเยอะเจ็บคอ
เจอกันนะคิวซี่กับเบาหวิว
ให้ป้ากับหลานเขาเจอกันดีแล้วค่ะ
หมายถึงอายุใช่ไหมคะถ้าหมายถึงหน้านี่ร้องไห้หนักมาก
ให้ป้าเขารีบร้องเดี๋ยวเกาขึ้นเดี๋ยวเกาขึ้นค่ะ
เอาอย่าเพิ่งจะรอเดี๋ยวรอในการแข่งขันเพลงแล้วกันนะส่งหลานกับป้าสู้กันเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นยังไงสักครู่ครับ